ปลาดุกต้มน้ำปลาร้ามันขาดบ่ได้ครับ มันต้องมีจั่งซี้ครับเนี่ย อื้อหือ แล้วก็มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผม มื้อนี้บ่าววันก็ได้แนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ปลาดุกนาต้มน้ำปลาร้าครับพี่น้อง เอาแบบขุ่นๆ นัวๆ หอมๆ ครับผม ได้ปลาดุกมาห้าหกโตครับ ต้มใส่ปลาร้านัวๆ เบิ่งกันนะครับ สนุก แล้วก็ราดแจ่วพริกขั่วหอมๆ คือสิคักสนุกพี่น้อง คิดอยากครับ ซดน้ำโกกๆ นะครับนะ ผักแกล้มมีมาสองสามอย่างคือเก่าครับผม เป็นถั่ว หอมเปรย์ แล้วก็ผักกาดขอบครับ แล้วก็แตงนะครับพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับผม บ๊ายบายครับพี่น้อง คิดอยากซดน้ำโกโก้ จัดซะครับ มา แซ่บๆ นำบ่าววันครับผม แจ่วเบิ่งแจ่วขุ่นๆ ครับ นี่ แซ่บ นี่พี่น้องครับ พริกขั่ว ปลาดุกต้มน้ำปลาร้ามันขาดบ่ได้ครับ มันต้องมีจั่งซี้ครับเนี่ย อื้อหือ คักขนาด แจ่วขุ่น มันขุ่น เราก็เอาน้ำซุปใส่จั่งซี้ครับ น้ำให้กิน ราดแจ่วเข้าไปครับ แซ่บเด้อ ราดแจ่วเข้าไปครับ นี่ หอมปานนี้มันยังสะใจ นี่ ป๊าด แซ่บพี่น้อง หอมแดง ถ้าต้มส้มเราบ่ต้องเดือดปานนี้ก็ได้ครับ ต้มส้มใบบักขามอ่อน เราใส่แจ่วราดเอาซื่อ ต้มน้ำปลาร้ามันต้องเดือดๆ จั่งซี้ครับ โรยพริกขั่วหอมๆ แล้วก็มาครับ แซ่บ นี่เครื่องมันอยู่ข้างหลัง ใส่เครื่องหอมๆ หอมดีขนาด แซ่บ ตัวนี้เดือดขนาด โรยด้วยแจ่วพร้อม แจ่วมันแข็ง <coughs> นี่ นี่ ปานนี้มันยังสะใจครับ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าววันครับผม อุ้ย เปื่อยดีขนาด ผักเอามาประดับซื่อดอก บ่ค่อยเน้นหรอกครับ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านถึงใจ ว่าสิยำมาตั้งกลางๆ เลยก็จังแดงใจอยู่ ป๊าด ออกหูวีปะเนี่ย ตัวสุดท้ายครับ เปื่อยดีติเนาะ โอ้ อยู่ถึงหมั่งเนาะพี่น้องครับ นี่ตัวสุดท้ายครับ <coughs> โอ้ สมัครก่อนซะ มันสิสมัคร <coughs> ข้าวคั่วพริกผงแห้งครับ เอาแบบสะใจสะใจโลด ป๊าด ป๊าด พี่น้องครับ น้ำตากะแตกเพราะน้ำตา คักขนาด บ่แม่นปาท่องโก๋เด้พี่น้อง ปลาดุกคักแน่ๆ เด้ครับนี่ ป๊าด ผู้ใดกินก็ค่อยๆ ระวังก้างกันเอานะครับนะ บ่าววันหลูดปื๊ดเลยครับผม สะใจขนาด ราดแจ่วหอมๆ เผ็ดๆ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับผม เอา พี่น้องเมื่อแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ครับผม โอ้ อยู่จังมั่งเลยบ่าววัน แซ่บขนาด ซดน้ำโกกๆ ใส่เครื่องแน่นๆ ครับ ใส่ปลาร้านัวๆ หอมๆ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลา ถ้าใส่ทีหลังน้ำปลา เฮาใส่ปลาร้ามันถึง ให้น้ำมันข้น โรยด้วยพริกขั่ว ผู้ใดมักจี๊ดจ๊าดจัดจ้านก็ใส่หลายแหน่ครับผม แซ่บขนาด เอ้า พี่น้องเมื่อแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ฝากจักหน่อยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววันนำด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ